ไม่ทอด ปรุงน้อย ไม่แปรรูปแค่ 3 สิ่งนี้การลดน้ำหนักจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป หลายคนอยากรู้นะคะว่าเวลามินออกมาทานข้างนอกเนี่ยมินกินคลีนเลยไหมนี่ค่ะ นี่คือคำตอบข้าวหน้าเนื้อนะคะน่า eat มาก main หลักในการเลือกกินของมินนะคะ นั่นก็คือน้ำมันน้อยไม่แปรรูปนะคะแล้วก็พยายามปรุงให้น้อยๆเลย ตอนที่มินไปสั่งมินถามว่าพี่ใช้น้ำมันอะไรคะเขาบอกเขาใช้น้ำมันเนื้อ อันนี้ผ่านค่ะดีมาก แล้วก็ส่วนกระเทียมเจียวเนี่ยจริงๆมินไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะคะแต่มินจะเขี่ยออก ถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ว่าแคลอรี่ของกระเทียมเจียว 1 ช้อนโต๊ะเนี่ยประมาณ 100 แคลเนาะซึ่งมันเยอะมาก ถ้าเราไม่กินอันนี้เท่ากับว่าเราตัดไปแล้ว 100 แคลแค่นี้เองค่ะทุกคน แล้วถ้าสมมติว่าอุ้ยไม่อยากกินเมนูนี้กินเมนูไหนได้บ้างข้าวมันไก่ก็ได้แต่ว่าสั่งเป็นข้าวสวยก๋วยเตี๋ยวก็ได้แต่สั่งเป็นเส้นหมี่แห้งไม่ใส่กระเทียมเจียวมินรับรองได้เลยนะคะ ว่าเรื่องของการฟิตหุ่นการดูแลตัวเองหรือการลดน้ำหนักจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป แต่ถ้าคุณอยากรู้แบบเจาะลึกละเอียดและเทคนิคของมินนะคะ ในการที่มินดูแลตัวเองแบบดีมาได้แบบนี้แบบ 10 ปีแบบนี้นะคะ สามารถปรึกษามินด้านล่างได้เลย หรือจะพิมพ์คำว่าลดไขมันก็ได้นะคะ เดี๋ยวมินและทีมโค้ชจะทักไปหาคุณอย่าลืมเปิดข้อความด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ